Farang-dam สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผมโจชัวแล้วก็ ฟาร์มครุฑเมืองของเรา ในวันนี้เราจะมาเปิดตัวสมาชิกใหม่ของฟาร์มเราครับโดย เป็น ไก่ดำภูพาน 4ซึ่งในตอนแรกเริ่มนั้นเรามีอยู่แล้วครับ2ตัวซึ่งได้ ความอนุเคราะห์มาจาก พี่ๆท่านหนึ่ง พี่ท่านหนึ่งที่สกลนคร แล้วก็ วันนี้เราได้มาเพิ่มอีก3ตัวเป็นตัวเมียล้วนครับผม ก็นี่คือ ไก่ภูพานที่เรามีอยู่แล้วภูพาน 4ด้วยนะครับ ยังมีน้อยอยู่ซึ่งคิดว่า เราจะได้ลูกเขาเร็วๆนี้เพราะว่า ได้มาเดือนหนึ่งแล้วยังไม่เคยได้ไข่สักใบเลย แล้วก็ วันนี้ครับผมเพิ่งกลับมาจากสกลนครกลับมาได้ไม่ถึง10นาทีแล้วเราก็ได้ข่าวดีด้วย มีไข่แล้ว1ใบ จากการเฝ้ารอ เห็นไหมครับ เราจะเริ่มเก็บสะสมเพื่อที่จะเอาไปฟักในเครื่องฟักเรามีอยู่ แล้วเพื่อการนั้นเราก็จะมีไก่ดำภูพานที่เยอะขึ้น แล้วก็จะเป็นเนื้อโปรตีนสำหรับเราแล้วก็ ขายให้กับคนรอบข้างด้วย ก็เราจะมาปล่อยมันลงในพื้นที่ ชั่วคราวแล้วกันครับสักประมาณ1อาทิตย์ผมก็จะทำการสร้างบ้านให้มันอยู่แบบว่า ดีๆหน่อย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคเปิดตัวคุณแม่ตัวแรกออกมา นี่ครับ ภูพาน 4ไซส์ขนาดเป็นแม่ไข่แล้ว ดูความหื่นของมัน ดูความหื่นด้วยตีวงล้อมครับ อันนี้2ตัว นี่ตัวที่2ครับ แล้วก็1ตัวมานี้ อยาก นี่ตัวที่4ของเราครับ ก็ ในห่วงไข่ครับแม่ไก่ห่วงไข่เข้าไปเฝ้าไข่เลย ก็ตอนนี้เรามีภูพาน 4ตัวผู้1ตัว แล้วก็ตัวเมีย3ตัวที่จะเป็นต้นพันธุ์ให้กับฟาร์มของเราครับผมแล้วก็ลูกที่ออกมาจากไข่พวกนั้นเราก็จะเก็บไปที่บ้านแล้วก็ไปฟัก แล้วก็ เราจะพาไปดู ลูกไก่อายุประมาณ 3 เดือนแล้ว เป็นไก่ดำภูพาน 1 มีสีดำขนดำ หนังดำกระดูกดำผมชิมมาแล้ว อร่อยครับแต่ว่าด้วยสีของมันเนี่ยอาจจะทำให้บางคนไม่กล้ากินเพราะว่าเป็นสีดำแต่ว่า ผมกิน มาอันนี้คือ ไก่ดำภูพานอายุประมาณ 3 เดือนครับ มีตัวผู้2แล้วก็ตัวเมีย8อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เอาไว้ตั้งต้น ประจำฟาร์มเราด้วยครับผม นี่เป็นไงแต่ละตัว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าผมเลี้ยงกระต่ายอย่างเดียวที่ฟาร์ม นี่ก็เป็นการเปิดตัวสัตว์ เพิ่ม เพื่อการบริโภคด้วยครับไก่พวกนี้ มีประโยชน์ที่มากกว่าไก่ปกติแล้วก็รสชาติดีมากมีประโยชน์มาก ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ Farang-dam